โอเคผมกลับมาแล้วครับตอนนี้สภาพผมเริ่มพร้อมแล้วตอนนี้ผมปล่อยตั้งแต่เจ็ดโมงใช่ไหมผมเพลินไปหน่อยไปตกปลานอกเกมมาเมื่อกี้ <laughs> นี่ครับตอนนี้เวลาเที่ยงยี่สิบแล้วครับปล่อยไว้นานจัดเจ็ดโมงใช่ไหมแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองโหห้าชั่วโมงกว่าเลยตั้งแต่เจ็ดโมงตอนนี้ปลาไปเที่ยงยี่สิบแล้วฮะดูผลที่ตามมานะผมได้อะไรบ้างโอ้โห อันนี้ไม่นับนะอันนี้ไม่นับนะนี่คือของเก่าอะดูครับเฮ้ยโอ้โหฉลามน้ำแข็งสี่ตัวเชดโดแล้วก็ฉลามพลาสมาสามตัว อืมแล้วก็ตำนานอีกเพียบเลยครับตำนานโอ้โห บอกเลยครับรอบนี้กูรวยแน่นอนโอ้โห รวยล่ำซำเผลอได้แปดล้านอ่ะกลับบ้านไปขายปลาด่วนครับเกาะเมื่อกี้ที่เราไปคือเกาะอันนี้นะฮะเกาะบ่อน้ำพุนะฮะนี่มันจะมีปลาตามนี้นะครับเกาะบ่อน้ำพุซึ่งเราได้มาเหลือเกือบทุกอันแล้วเหลืออันนี้อันเดียวไม่ได้อันนี้น่าจะเป็นคัสธรรมดาเฮ้ยกูไม่เคยได้ธรรมดาเลยคุณได้แต่ของดีๆเนี่ยเดี๋ยวเปิดให้ดูนะหน้าตาเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวเปิดให้ดูเลย ปึ๊บนี่ แล้วก็ดูให้อีกตัวหนึ่งอันนี้แบบหิน นี่แบบหินนะแบบหิน อ๋ออันนี้แบบน้ำแข็งครับปึ๊บอันนี้ตัวเล็กจังวะ มานี้ครับผมเดี๋ยวเราไปขายกันดูได้เท่าไหร่นะฮะ สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ตัว ไหนลองขายดิปึ๊บ เกาะนี่โคตรรวยเลย ล้านกว่า ล้านกว่า ล่ำซ้ำโอ้โหกูได้แปดล้านแน่นอนกูขายในฉลามเนี่ย กูไปเก็บแล้วฉลามเหลือเยอะนี่ เก้าหมื่นครับ แปดล้านแล้วเก้าหมื่นสี่โอ้ my goodness แสนหนึ่งโอ้ บอกเลยว่ารวยมากรวยมากโอ้โห แบบนี้บอกเลยว่ารวยเจ็ด เช็ดโต้กูได้แล้วแปดล้านห้าโอ้โหแบบนี้ได้ล้านห้าโอ้โหนี่ยังเหลือเก็บไว้เอาไว้แบบไปขิงอีกเนี่ย โอ้โหนี่คือแบบนี้นะให้ดูว่าแบบนี่วิธีการดูว่าความลับแบบไหนมันตกได้ปลาอะไรก็ดูตรงนี้นะผมดัชนีเนี่ย นี่ครับอันนี้ยังได้ไม่ครบครับก็ดูแล้วกันนะเนี่ยมันมีให้บอกอยู่ว่า ด่านนี้ drop อะไรปลาให้ปลาอะไรบ้างโหแต่ผมบอกเลยแม่งโคตรรวยเลยอะเกาะบ่อน้ำพุเนี่ยถ้าคันดีๆนะมันรับปลาพวกนี้ไหวนะรวยแน่นอนครับตัวเป็นแสนเลยอะโอ้โหรวมฉลามด้วยปลาเป็นล้านห้าเนี่ยสำหรับนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปแล้วกันนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด sub ด้วยนะ